สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเตือนภัยนะครับหากใครนะครับที่ใช้เครือข่าย ais นะครับต้องระวังด้วยนะครับ ล่าสุดทางค่ายมือถือนะครับของ ais นะครับประกาศเตือนแล้วนะครับ ais เตือนลูกค้าและประชาชนนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับโดยเฉพาะมิจฉาชีพที่แฝงมากับ พวกแบรนด์หรือโฆษณาต่างๆนะครับได้ออกแคมเปญทางการตลาดเฉลิมฉลองชวนให้ลูกค้านะครับช้อปปิ้งพร้อมรับส่วนลดโปรโมชั่นจาก การใช้แต้มหรือคะแนนสะสมนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โดยมิจฉาชีพนะครับจะใช้โอกาสจากช่วงเวลาดังกล่าวนะครับหลอกลวงในรูปแบบ SMS ที่แอบอ้างชื่อผู้ส่งนะครับหลากหลายรูปแบบอาทิเบอร์มือถือหรือหน่วยงานต่างๆรวมถึงแอบอ้างใช้ชื่อ ais โดยใช้ข้อความหลอกลวงให้ลูกค้าหลงเชื่อ ก็มีนะครับตัวอย่างเช่นนะครับคะแนนสะสม ais point นะครับของคุณกำลังจะหมดอายุ อย่าลืมแลกของรางวัลพร้อมแนบลิงก์ปลอมให้กดนะครับเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าที่ได้รับ SMS เกิดการคลิกแลก point จากการกดลิงก์เข้าไปยังเว็บไซต์ปลอมให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล อันอาจนำไปสู่ความเสี่ยงในการสูญเสียทรัพย์สินนะครับ ทั้งนี้นะครับ หากนะครับท่านผู้ชม ais นะครับขอยืนยันว่าไม่มีนโยบายการกดแลกคะแนน ais point ผ่านลิงก์นะครับ การตรวจสอบหรือแลกคะแนนสะสม ais point ต้องดำเนินการผ่านแอปพลิเคชัน my ais เท่านั้นนะครับ ทั้งนี้หากพบข้อความ SMS แอบอ้างในลักษณะดังกล่าวนะครับ หรือความผิดปกติของเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือ SMS ที่ติดต่อเข้ามาลูกค้าสามารถแจ้งผ่านสายด่วน ais นะครับSpam Report Center 1185 นะครับฟรีตลอด 24 ชั่วโมง โดย ais จะตรวจสอบร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการทางกฎหมายต่อไป มีสติก่อนกดรอบคอบก่อนโอนอุ่นใจห่างไกลภัยไซเบอร์นะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้รับ SMS แล้วก็ลิงก์ที่ ไม่ได้มาจาก ais นะครับท่านผู้ชม ส่วนหมายเลขนะครับที่เราตรวจสอบได้ก็คือ ให้ท่านผู้ชมนะครับกด 1185 นะครับแล้วก็11ดอกจัน1185 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับจะเช็คได้เลยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับวันนี้ก็มีข้อมูลเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ